อยากได้นักล่าอยากได้ละอ้อยจะจับใครได้ไหมเนี่ยอุ้ย ตื่นเต้น อุ้ยตื่นเต้นนะ ฮ่า เอาละ มันก็ต้องนะ ลองดู ไม่มีเลย ออร่าตัวนี้มีอยู่แล้ว ตึ๊ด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  ส่วนใหญ่จะวิ่งไปอยู่ไหนกัน อุ้ยถังขยับ ได้ไหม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 ไม่ได้เหรอ จับได้ไงโอ้จับได้โอ้โชคดีโชคดีโชคดี โชคดีเห็นทางขยับไง อ้าถึงจะอยู่ไหนเนี่ย ในรูนี้มีในรูนี้มี ไม่มีฮะนั่นไงใช่ละ เจอลา เอาไงดีวะ ทางไหนอะ ฮะ ได้ไงวะเนี่ย แล้วคือ ลูกสุดท้ายอยู่ตรงไหนอะ เชื่อไม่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 รู้เลย ไม่รู้แบบ ไม่รู้แล้วเลย ชิบหายแล้ว ขอถึงก่อนนะ ฮะ Where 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 is this นี่ในรูนี่เหรอ ฮะ เอาเฉย เอาได้ไงวะเนี่ย งง
ในรูนี้เหรอ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นหนักเดิมอีก แบบที่คุ้นเคย ถ้าเราซ้อนที่เดิมเขาจะจับได้ไหมนะ ไม่ได้ดูคลิปเราหรอก เนาะ เนาะ ที่เดิมนะ ที่เดิม ที่เดิม เอาละ เราไปที่ประจำของเรา <laughs> เอ๊ะ ควรเปลี่ยนไหมหรือไง ที่ประจำแหละ มัน มัน work อะคือมันเห็นเขาไง พอเขาเข้าเราออกปุ๊บ เขาไม่มีทางเห็นเราหรอก ถ้า ถ้าเขาไม่ได้ใช้ skill ที่เป็นชี้ตัวนะ แบบที่เป็นตีนแมวอะ แต่คนดูจะคิดว่าเราหมดมุกไป <laughs> เจอแบบที่เราก็ซ่อนอยู่ตรงนี้อะนะมันมันเคยได้เว้ยมันเคยได้มันต้องได้ อุ้ยข้างหน้า ข้างหน้ามีถังมีถังจุ่มไว้แล้วโอ้โห เน้นจุ่มว่ะงานจุ่ม โอ้โหนั่นอุ้ยเขาใช้รอยเท้าโอ้โหชี้มาทางเราเลย โอเคเข้ามาละเราออกไงฮะเข้าปุ๊บเราออกปั๊บเลย เอาละเอาละโอเค มาไหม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  โอเคตรงนู้นนะอยู่ตรงนู้นดีดีอยู่ตรงนู้นอย่ามาอย่ามา ขึ้นมาแล้ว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  เอาไงดีวะ โอ้ย เฮ้ย อุ้ยคุณมีแต่ F ตายแล้ว น่าจะคิดว่าหมดแล้วนะเขาน่าจะคิดว่าตรงนั้นน่าจะหมดแล้วปะ โอ้โห ปิดไปปิดไปปิดไปอย่าอย่าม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 า โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นมาไหม ไม่นะโอ้ย เฟเวอร์อยู่ไหนอะ <coughs> fuck เฟเวอร์อยู่ตรงนั้นต้องทำโอ้โห ถ้าเขาใช้เราก็ไม่รอด รอดได้ไง อุ้ยรอดได้ไงงงไปแล้วไปแล้วจ้ารอดแล้วจ้า ทำไมทำไมทำไมต้องไล่เราเราไม่ได้คนอื่นไม่ได้เหรอ นี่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  ว่าไงว่าไง รอดไหมรอดไหมรอดไหม รอดไหมรอดรอดรอดกับผีอะไรว้ายตามไปแล้วอ้าอ้า โอ้ยหนึ่งนาทีจะรอดได้ยังไงอ้า
อุ๊ย
ไม่ใช่แล้วอันนี้อันนี้ความในใจ <chuckles>
<chuckles> โอ้โฮ ชิดขนาดนี้ โอ้โฮ มีการจุกหลบให้ติดเสา
เฮ้ยไม่ไม่โดนเหรอ
ใช่ เขาจุกหลบให้ติดเสาครับ
เฮ้ยไม่โดนด้วย
เมื่อกี้
ยกหลบกอเสาโอ้สเต็ปอะไรกัน
ใช่
โอ้ยหนึ่งนาทีจะรอดได้ยังไงอ้า โอ้ยเหนื่อยฉันหมดมุกแล้วฉันหมดมุกแล้วไปตามคนอื่นไม่ได้หรอกตามคุณทำมาโกะเค้กไปอย่าตามเราเลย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 
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
มาแล้วมาแล้วอะชิกลัวโดนลูกหลงกลัวโดนลูกหลงมาก โอ้ my god อยากกดหายตัวแล้วหนีอะแต่ว่า skill cooldown อยู่โอ้ยโอ้ยโหเคเคปรบมือให้คุณแบ็คไว้เก่งมากยอดเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงเจง